오빤 강남스타일. 강남스타일.
สวัสดีคร
ครัั
บ
บ
นะครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้กับผม TopZaKo จาก TopZaKo Channel นะครับและคุณ
เอาอีกครับ
ครับผมวันนี้เราจะมาที่บ้านของคุณแตมนะครับซึ่งเป็นนัก cast เกมของช่อง TopZaKo Channel นะครับ
ครับระดับโลกครับได้ยินข่าวมาว่าอย่างนั้นนะฮะ
ครับผมวิวทะลุนะฮะ
ทะลุมากครับ
ยอดเป็นที่น่าพอใจมากนะครับอันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านของคุณแตมกันเลยดีกว่านะครับ
ครับเราไปชมกันเลยดีกว่า
ขอบคุณครับ
คุณครับ คุณครับ
สงสัยเขาจะไม่ได้ยินนะครับคุณเจมส์
ไม่ได้ยินเราครับ
เอาสงสัยเราต้องปีนแล้วแหละครับ
จะดีเหรอครับคุณท็อป
ปีนไม่ไหวฮะ
งั้นเรามุดดีกว่า ครับครับ เจอกุญแจครับ
มันจะเป็นกุญแจพิเศษนะฮะ
ครับ จะใช่กับประตู
กุญแจพิเศษนะท่านผู้ชมนะ
กุญแจนะฮะนี่กุญแจนะครับเห็นไหมครับกุญแจนะครับ
อันนี้คุณเจมส์ลองไขดูแล้วกันนะครับ
อุ้ยเสียบได้แล้วครับ
เปิดได้ไหมครับโอ้โหได้นะฮะ เปิดได้ด้วยครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับเสร็จทางโจรครับ
โอเคครับงั้นเราเข้าไปเลยฮะ
งั้นนอกจากคุณแตมแล้วเราไปเอาขโมยของกันดีกว่าไหม
โอเคนะเข้าไปเลยครับท่านผู้ชม
ไปครับ
ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงพื้นที่บ้านของคุณแตมแล้วนะครับเพียงแต่ว่าเขาคนนั้นเป็นใครเราก็ไม่ทราบนะเรียกเขาก็ไม่ได้ยินนะนะ
เราไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่า
เราไปสัมภาษณ์เขาเลยดีกว่าครับ
เรียกไม่ได้ยินเหรอครับ เสียงคุณนะเนี่ย
เรามาดูชมหน้าเขาดีกว่าครับ
อ้าวพวกคุณนี่เอง
อ้าว คุณแตมนี่ครับ
คุณแตม ครับผมทำไม
ทำไมถึงมาทำหน้าที่แบบนี้ล่ะครับ
เออความจริงอย่าไปบอกใครนะครับ คือ นี่ไม่ใช่บ้านผมนะครับผม
อ๋อครับผม
เป็นคนรับใช้ที่นี่ครับหรือ ภาษาที่รู้กันคือขี้ข้าเขาเองครับ
อ๋อครับผมท่านผู้ชมนะ
เงินเดือนเท่าไหร่ครับเนี่ยผมสนใจอยู่นะเนี่ย
ค่าแรงขั้นต่ำยังมากกว่าครับ
โอ้
ผม ผมว่าเราไป cast เกมกันเหมือนเดิมก็ดีนะฮะ
เออแล้วทำไมอาชีพคุณเปลี่ยนไปเหรอครับหลังจาก cast เกมวิววิวน้อยไปเลยน้อยใจเลย
ก็ ครับก็ channel มันไม่ดังนะครับผมก็จากเจ้าของบ้านตกมาเป็นคนรับใช้เนี่ยครับ
โอ้โห
ตกเพราะช่องนี้เหรอฮะ
รายได้ไม่เข้า
ครับผมไม่มีรายได้เลยครับ
แต่ แต่ยังไงเราก็ต้องลองดูนะไม่งั้นมันก็ไม่มีทางดังนะฮะ
วันนี้ผมจะทำให้คุณดังมากลับมาดังอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมหวังว่าอย่างนั้นแล้วกันนะครับ
อันนี้ต้องวอนขอคนดูเอานะครับว่า
ครับผม
เร
ก็
ทีนี้นะครับคุณแตม
ตติ้งจะดีไหม
ขอนะครับ ดูผมหน่อยนะครับ ช่วยผมหน่อย
เอาขึ้นมาครับ
ทำมาหากิน
ลงทุนกันขนาดนี้ใช่ไหมฮะ
นะ เขายังไม่สงสารเขาจะเวทนาแทน
โอเคนะครับขอร้องด้วยคนแล้วกันนะ
โอเค
อ่ะนะครับยังไงยังไงตอนนี้เราเข้าไปที่
channel เขา
ห้องห้องคนรับใช้ของคุณแตมก็ดีกว่านะฮะ
อ้าว ดูว่า
ข้างในจะเป็นไงก็เดี๋ยวตามพวกเราไปนะครับ
ครับผม
เชิญครับ เอาเอางี้เลยเหรอครับคุณแตม
ครับก็ผมก็ประจำผมเนี่ยครับ
ปกติแล้วฮะ
ครับนี่ชีวิตประจำวัน
ตา ตาอยู่เอ๊ะ
ตกใจแย่เลยนะ
ครับผม
โอเคแค่นั้นแหละ ได้ โอ้ลิฟต์ใหญ่มากเลยนะครับคุณแตม
ครับผมปกติผมขึ้นคนเดียวครับ
บ้านคุณแตมอยู่ชั้นไหนครับ
ชั้นสิบแปดครับ
สิบแปดแล้วครับ
ครับผม
กดเลยครับ นะครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ในลิฟต์ของบ้านคุณแตมกันแล้วนะครับ บ้านคุณแตมอยู่ชั้นไหนนะฮะ
ชั้นสิบแปดไงครับ
คงอีกนานนะลิฟต์ดูจากสภาพแล้ว
อ๋อ กดแต่ปิดครับ
อ้าวกดสิครับ
อะไรครับไม่น่านะครับไม่ถึงสักที
โอเคครับ
โอ้เร็วขึ้นเยอะ
ลิฟต์นี้เป็นลิฟต์จาก ดูไบครับตึกที่ใหญ่สุดในโลกครับเร็วๆครับ
โอ้โหสุดยอด
อ่าไปไงครับสูงไหมครับ
โอ้โห
ผมว่ามันเร็ว
โอ้โห
ผมมันเร็วเกินไปนะครับท่านผู้ชมนะฮะ
เห็นแต่ เห็นแต่ต้นไม้
เอ่อ เอ่อความจริงชั้นสามครับผมพูดเล่นครับ
ต่อไป
ทำไมมันดูใหญ่จังเลยครับคุณแตม
สำหรับผมนี่เรียกว่าลังหนูดีกว่าครับเล็กมากครับ
เคยสัมผัสใหญ่กว่านี้
บางคน บางคนอาจจะแบบบ้านเขาอาจจะเล็กกว่านี้ก็นี่ก็ใหญ่นะครับนะ
ครับท่านผู้ชมข้างในจะเป็นไงก็เดี๋ยวเราตามไปดูเลยดีกว่าครับ
โอเคครับ
있는 여자 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어 해.
พี่กรกู
그런 선어해.
บาคันหนา
아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까.
เข้าไหม
นะครับท่านผู้ชมนะครับหลังจากที่เราลอกกันเพจพอสมควรแล้วนะดีที่เราไปดูบรรยากาศการ cast เกมถึงสตูดิโอของบ้านคุณแตมเลยดีกว่านะครับใช่ไหมครับคุณประวิทย์
ใช่ครับป่า
ไปเลยครับท่านผู้ชม
ครับก็นี่ก็ทีมงานรีวิวของผมนะครับ ใหญ่นอกกรอบครับหรือพวกเราเรียกกันใหญ่หลุดกรอบนะครับ
อ่า
ส่วนนี่ซิ้วดำนะครับที่ทุกคนรู้จักกัน
ครับ
ครับ
อ่านะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าตาทีมงาน cast เกมนะครับนี่เรามาที่สตูดิโอของคุณแตมกันเลยนะครับ คุณแตมครับ train ลูกน้องหน่อยฮะ
อ่าทำกันทำงานกันเต็มที่นะ
เต็มที่อยู่ครับตอนนี้ก็ตำพิซซ่าอยู่สองครับ
ครับเดี๋ยว ตอนนี้ลดลงไปเหลือคนกวาดถนนแล้วนะเดี๋ยวอย่าให้เหลือ
เล่นอะไรเนี่ย เล่นอะไร
อะไรครับ
มึงไม่ทำงานหรอ
เออหัดทำงานหน่อยดิตั้งใจทำหน่อย
โอ้ โรคาเฟ่คาเฟ่โอ้อย่าอย่ากอด
เออ ไม่ต้องมากอดทำไป
นะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วเราไปเข้าสู่ช่วง cast เกมกันเลยดีกว่าครับ